วิธีการสร้าง Layout Layout หมายความว่าแถบที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนะคะ จะมีเขียนคำด้านบนว่า Layout ตามด้วยส่วนต่างๆใน shelf คือ Modeling Sculpting เราคลิกเข้าไปดู เราจะเจอกับหน้าจอของ 3D ที่เปลี่ยนไปตามโหมดนั้นๆ อย่างเช่น Modeling คือการแก้ไขโมเดล Sculpting ก็คือการการปั้นโมเดล ยู วี คือเรื่องเกี่ยวกับ พื้นผิว สอง มิติสำหรับการลงสี แล้วก็การระบายสี การเลือกเฉด Geometry Animation Render Composite สคริปต์ต่างๆ ในที่นี้เรามี Layout เราจะสร้าง Layout ใหม่ของตนเอง ให้ออกมาเป็น สาม หน้าจอหรือมากกว่าแบบนี้นะคะ วิธีการก็คือนำเคอร์เซอร์ไปวางไว้ที่แถบขวาบนของจอ หรืออาจจะซ้ายบนก็ได้นะคะ จนกระทั่งเคอร์เซอร์ของเราหน้าตาเหมือนกับกลายเป็นเครื่องหมายบวก เราต้องเมาส์นำเมาส์ไปชี้ค่อยๆชี้จนกระทั่งถึงมุมจอ พอเคอร์เซอร์เป็นเครื่องหมายบวกแล้ว เราก็คลิกซ้าย แล้วก็ลากออกมาด้านซ้าย เราจะได้หน้าจอ สอง จอ ซึ่งเมื่อเราขยับหน้าจอด้านขวา จะเป็นการเปลี่ยนมุมโดยที่ไม่มีผลกับหน้าจอด้านซ้าย นอกจากนั้นเรายังสามารถจะลบ สิ่งที่เราเลือกมาโดยการนำเมาส์ไปไว้กึ่งกลางระหว่างสองหน้าจอ จนกระทั่งเกิดเป็นเครื่องหมายลูกศรหัวคู่ คลิกขวาแล้วเลือกคำว่า Join Area นะคะ หน้า Join Area ก่อนที่เราจะคลิกอะไรจะปรากฏ ลูกศรว่าจะนำหน้าจอซ้ายขวาไปทับซ้ายหรือหน้าจอซ้ายไปทับขวา แล้วแต่เมาส์ที่เราเลือก ในหน้าจอที่นี้จะเลือกเอา ซ้ายไปทับขวา พอคลิก ซ้ายหนึ่งครั้ง หน้าจอจะกลับมาเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ให้เราลากออกมาอีกครั้งหนึ่งทีนี้ ในมุมขวาบนที่เดิม จากที่ดึงไปทางซ้ายก็ให้ดึงลงมาแทน เราจะได้สองหน้าจอบนล่าง ก็ให้กดตัวเลขให้เราเห็นว่ามีความแตกต่างกัน อย่างเช่น ขวากับบนนะคะ จากนั้นในกึ่งกลางระหว่างสองหน้าจอบนล่าง เราคลิกขวาจะมีคำว่า vertical split เมื่อเรากดปุ๊บจะมีแถบแนวตั้ง vertical split ก็คือการแบ่งหน้าจอออกไปอีกในแนวตั้ง เช่นการว่าถ้าเราเลือก ว่ากึ่งกลางระหว่างซ้ายขวานะคะ เลือกว่าเป็น horizontal split จะเป็นการแบ่งบนล่าง ตอนนี้หน้าจอของเรามีทั้ง หน้าใหญ่หนึ่ง เล็กสอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ซึ่งเราไม่สามารถจะเลือกกึ่งกลางแล้วก็ รวมซ้ายขวาซ้ายขวาเข้าหากันได้ เป็นเพราะว่าส่วนที่จะรวมได้ต้องเป็น ส่วนหน้าจอที่คู่กันเท่านั้นนะคะ ต้องมีขนาดเท่ากันถึงจะรวมกันได้ เพราะฉะนั้น เราจะคลิกขวาที่หน้าจอมีขนาดเท่ากัน เราเลือก Join Area เราจะจอยว่าบนหรือล่างก็ได้ นี่ก็จอยข้างล่างมานะคะ จากนั้นก็จะมีส่วนที่ชื่อว่า Swap Area Swap Area ก็คือการสลับ ซ้ายขวานะคะ ซ้ายขวาสลับกัน เราสามารถจะ swap ได้นี่ค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา จากนั้นถ้าเราอยากจะกำจัด ไม่เอาด้านบนแล้ว เราก็จะต้อง อ่าลบ ซ้ายหรือขวาออกก่อน โดยการคลิกขวาแล้วเลือก Join Area นะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะ นำเมาส์ไปวางที่ขอบ ด้านใดด้านหนึ่ง ในที่นี้จะเลือกขอบบนสีเทานะคะ แล้วก็คลิกซ้าย คลิกซ้ายปกตินะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอา เมาส์ไปทับตรงไหน ในที่นี้ก็จะปิดด้านล่างออกก็คือแค่เมาส์ซ้ายแล้วก็ลาก เมาส์ซ้ายธรรมดา จะเป็นการปิดหน้าจอออกอย่างง่ายนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้อยู่มุมจอ เราจะลากไปไหนมาไหนไม่ได้ ถ้าอยู่แค่ตรงกลางก็จะได้แค่ลากซ้ายขวา ถ้าหากว่ามาที่มุมจอเราลากไปทางขวา ก็จะเป็นการปิดจออย่างง่ายเช่นกัน